ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทีมงาน TruckExpert นะครับ เราจะมาอยู่ในช่วงของ Trick and Trip นะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอการมาตรวจสภาพรถนะครับ จดทะเบียนรถบรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกป้ายดำหรือป้ายเหลืองนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็จะเข้ามาต่อคิวนะครับ ของรถเล็กก็จะมาต่อคิวช่องของรถเล็กนะครับ แล้วก็รถบรรทุกหกล้อสิบล้อรถพ่วงต่างๆก็เข้าต่อคิวเพื่อจะทำการตรวจสภาพรถก่อนนะครับ ครับก็จะมาต่อคิวตามลำดับนะครับ มาก่อนหลังก็มาต่อคิวเพื่อจะทำการตรวจสภาพรถนะครับ ก่อนที่จะจดทะเบียนนะครับผมครับก็เห็นว่าจะมีรถสิบล้อรถหกล้อนะครับ มาเข้าคิวนะครับ เพื่อจะรอตรวจสภาพไม่ว่าจะเป็นต่ออายุต่อภาษีนะครับก็จะเข้ามาทำการทดสอบ ระบบต่างๆของตัวรถนะครับ ระบบเบรกระบบเบรกหน้าเบรกหลังนะครับ ตรวจควันดำก็จะต้องผ่านขั้นตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่าหรือรถใหม่นะครับอ่าก็จะต้องมาตรวจสภาพตรวจเช็คเลขเครื่องเลขชัสซีนะครับ หรือว่ามีการดัดแปลงรถต่างๆ ก็จะต้องผ่านขั้นตอนนะครับมาถ้ารถใหม่ก็จะมาชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบเลขเครื่องเลขชัสซีนะครับ ชั่งน้ำหนักตัวรถรวมตัวถังนะครับ ก็จะเป็นน้ำหนักที่จะไปคำนวณภาษีนะครับ ตัวนี้ก็จะผ่านขั้นตอนตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำประวัติเพื่อจะได้ไปจดทะเบียนนะครับ หรือต่อภาษีนะครับ ในปีต่อไปนะครับผม ครับหลังจากเราตรวจสภาพรถแล้วเราก็จะมาที่ฝ่ายตรวจสอบสภาพรถนะครับเพื่อให้มาตรวจเขา เซ็นรับรอง ประวัติรถนะครับ ก็จะเป็นอีกขั้นตอนตอนต่อไปนะครับ ครับหลังจาก เราได้รับบัตรคิวมาแล้วนะครับเราก็จะมาที่ฝ่าย ทะเบียนรถนะครับ ก็จะเป็น ยื่นแบบคำขอนะครับขอจดทะเบียนรถใหม่แล้วก็เตรียมเอกสารที่ดำเนินการ ขอจดทะเบียนรถใหม่นะครับ ก็เมื่อกรอก คำขอเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะขอตรวจสอบ ตัวคำขอนะครับแล้วก็ รอชำระภาษีแล้วก็ รับ ป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็เล่มทะเบียนนะครับผม